เอ ศุภชัย เผยที่มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอั้มพัชราภา และเงินเดือนที่ได้รับ กว่าจะมาเป็นผู้จัดการคนดังของวงการบันเทิงสำหรับเอ ศุภชัย ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงการเข้ามาเป็นผู้จัดการของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา โดยบอกว่าอั้มเป็นรุ่นน้องที่ม.รังสิตตอนนั้นอั้มเริ่มเข้าวงการบันเทิงแล้ว และน้องอั้มก็เห็นว่าพี่เอว่างงาน เพราะเพิ่งเรียนจบ น้องอั้มก็เลยบอกว่าให้มาเป็นผู้จัดการ แล้วพี่เอก็เลยถามว่าแล้วจะให้เงินเดือนพี่เอเท่าไหร่ ตอนนั้นน้องอั้มให้เงินเดือน 8,000 และน้องอั้มก็ให้ไอเดียว่าให้พี่เอไปปั้นคนอื่นด้วยสิ พี่ก็เลยไปชวนพี่ป๋อณัฐวุฒิ เวีย โน้ตวัชรบูรณ์ เบเบ้ กันเดอะสตาร์ แองจี้เฮสติง วิธีเลือกคือแค่ถูกจริตเท่านั้น ทุกคนเราต้องชอบก่อน ต้องมีขอบเขตก่อน ไม่เคยชอบเด็กตัวเอง เวลาเรามีความรักเป็นตัวนำ ทางเวีย หล่อ เท่ และชอบร้องเพลง ก็เลยนำเสนอให้น้องไปแบบเท่ๆ น้องณเดชน์หน้าตาดีมาก ได้เห็นภาพตอนเที่ยง บินไปตอนบ่ายเลย แล้วก็เวียเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เพราะเขาไม่ได้อยากทำงานด้านนี้ เพราะน้องมาทางด้านสายวิศวะ ต้องให้คุณแม่เวียช่วยพูด แล้วพี่เวียก็ด้วยความที่ไม่อยากมาเป็นดารา เลยแต่งตัวแบบไม่พร้อม แต่พี่เอพร้อมมากด้วยการเอาช่างแต่งหน้าทำผมมาแต่งเลย กว่าจะปั้นคนหนึ่งได้ต้องทำทุกด้านมาก ทุกความสามารถ อย่างเวีย ณเดชน์เขาไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ดัดฟันเท่านั้น ทุกวันนี้มีความสุขมากที่ได้ปั้นคนขึ้นมา สร้างความสุขให้ทุกคน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ